สวัสดีนักศึกษาชุดวิชา 25406 ค่ะสำหรับวันนี้จะเป็นรายการเพื่อการศึกษาเรื่องกิจกรรมและเครื่องมือแนะแนวเพื่อการเลือกแผนการเรียนค่ะ ค่ะสำหรับความหมายของการเลือกแผนการเรียนนะคะการเลือกแผนการเรียนหมายถึงกระบวนการในการตัดสินใจเลือกศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้นนะคะ ในแผนการเรียนต่างๆทั้งที่เป็นไปตามหลักสูตรของแต่ละสถานศึกษานะคะตามที่นักเรียนสนใจนะคะหรือการเลือกศึกษาต่อในสายอาชีพนะคะซึ่งเป็นการศึกษาตามหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพในสถาบันอาชีวศึกษานะคะซึ่งเมื่อจบออกมานะคะ นักเรียนนะคะก็จะได้มาประกอบอาชีพนะคะเป็นช่างฝีมือระดับกลางนะคะซึ่งในการเลือกแผนการเรียนจะต้องคำนึงถึงความถนัดความสนใจความสามารถของนักเรียนเป็นสำคัญค่ะ ความสำคัญของการเลือกแผนการศึกษานะคะก็มีความสำคัญต่อในเรื่องของการวางแผนการศึกษาแล้วก็การประกอบอาชีพในอนาคตค่ะการตัดสินใจเลือกแผนการเรียนเนี่ยให้เหมาะกับความสามารถความถนัดความสนใจนะคะตลอดจนบุคลิกภาพของนักเรียนเนี่ยจะช่วยให้ตัวนักเรียนสามารถตัดสินใจที่จะเลือกเรียนต่อแล้วก็ประกอบอาชีพในอนาคตนะคะได้อย่างมีประสิทธิภาพซึ่งการเลือกแผนการศึกษาที่สอดคล้องกับความสามารถก็จะมีข้อดีก็คือทำให้ตัวนักเรียนเองเนี่ยค่ะมีเวลามากพอในการที่เขาจะไปศึกษาเพิ่มเติมนะคะในสิ่งที่เขาสนใจนะคะแล้วก็ทำให้เขาเนี่ยเวลาที่เรียนก็จะไม่เครียดมากนะคะแล้วก็ไม่ต้องเสียเวลาไปกับการเรียนรู้เพิ่มเติมแล้วก็พบกับปัญหาในเรื่องของการเรียนน้อยลงด้วยค่ะ สำหรับองค์ประกอบที่ควรพิจารณานะคะในการ ตัดสินใจเลือกแผนการเรียนนะคะก่อนอื่นเนี่ย จะต้องมีในเรื่องของการสำรวจตนเองแล้วก็ความสนใจนะคะทั้งในเรื่องของความถนัดที่เป็นความถนัดเฉพาะด้านการเรียนแล้วก็ความถนัดเฉพาะทางนะคะเรื่องของการสำรวจความสามารถแล้วก็การที่จะสำรวจความ เข้าใจในเรื่องของบุคลิกภาพนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีการสำรวจโลกกว้างทางอาชีพแล้วก็โลกกว้างทางการศึกษาค่ะ